วิธีการเปลี่ยนแบตตัว Smart 3 Pro Max นะคะ ก็ถอดฝาครอบแปรงออก ถอดตัวแปรงกลางออกนะคะ ตรงนี้จะมีน็อต2จุดนะคะ สามารถไขออกได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวฝาครอบแบตเตอรี่นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถดึงออกได้เลย ตรงนี้จะเป็นซีลยางค่ะ ดึงแบตออกนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีสายไฟของแบตเตอรี่นะคะ ค่อยๆดึงตัวกิ๊บออกนะคะ ตรงนี้ต้องระวังตัวกิ๊บหักนิดนึงนะคะ อาจจะค่อยๆดึงออกมานะคะ หรือจะใช้เป็นไขควงปากแบนค่อยๆงัดออกมาช่วยด้วยก็ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ทำการใส่แบตเตอรี่อันใหม่กลับเข้าไปนะคะ ที่ขาพินสี่ขาแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ จัดเรียงสายไฟให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จัดตัวซีลยางตรงนี้วางให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปิดฝาครอบแบตเตอรี่กลับไปเหมือนเดิม จากนั้นทำการขันน็อต2ตัวกลับไปเหมือนเดิมนะคะ